มีแปดมีสองมีสามบ่
มีครบสิบตัวเลยสันบ่หรือจังได
เลขนั่น บ่มีเอามันมีสี่คู่จะจับเอาตัวเออเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรอ่าสูตรลุง
นี่กี่ตัว ฮะ
ไม่เบิ่ง
บ่ให้ทวงเอาเลย
มัน
ให้ทวงเอาเลยครับจังไดคือปรมาจารย์ตัว
มันจำบ่ได้เด้อ
มนมนต์ละปู
<laughs> ครับท่านผู้ชม
จำบ่ได้เด้อ
นี่ก็คือ
ผมมาสิลงไปเรียนน้ำอยู่ปูแต่ว่าปูขึ้นมาก่อนแสดงว่าปูจะมาเรียนน้ำลูกน้ำหลาน
คุณลุง ขาย คุณลุงของเก่าครับผม ซึ่งเพิ่นก็มีสูตรไว้คำนวณ
ชวนกันอยู่ว่าสิไปเรียน
เพราะว่าเพิ่นเป็นปู่ของเซียนติ๊กครับ
อ่าให้สูตรเด็ดเลย
เจ้าของสูตรครับ
เสร็จเรียบร้อย
เป็นพ่อของสามีเซียนติ๊ก
เรียนเรียบร้อยงวดต่อไปนี่บ่ครับ
ครับแมน
ว่าคือมาหลายตาแต่ละอาจารย์
เอา
คือว่าเฮ็ดให้ลูกศิษย์ไหมเนี่ย
สองสูตรร่วมให้เลย ร่วมให้สองสูตรเลย
สองสูตรรวมให้
แมน
ร่วมกันเลยบ่ครับ
ตัวหนึ่งสูตรสองนี่ตัวเลข
นมัสการเจ้าค่ะ
อ่ามันจะได้สามคู่
จำได้ที่บอก
อ๋อ
เนาะได้สามคู่
อ่าจำก็ได้แล้วก็ได้มาหาหลวงตา
นี่บ่ครับ
อ่าแต่ว่า
อันนั้นข้าง
เอา
ไอ้ตัวบนแมน
บนข้างข้างบนนี่เป็นสูตรหนึงต่างหากบ่ครับ
แมน หนึ่งมีคอ
จำได้ป่วันนี้
ตัวเลขที่ออกกันละ
อ๋อแปดศูนย์แปดแปดแปดห้า
แล้วก็ต่อไปวันที่สิบหกนี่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 
อ๋อ
อ่ะ
อันนี้หนึ่งมีคอ
แมน
อันนี้ อันนี้ก็หนึ่งมีคอคือกันตัวเนี่ย
อ่าสิบหก อ่าแมน
โอ้อันนี้สิบหก
มันออกมาแล้ว
สิบหกมีคอ
แต่ว่างวดนี้ให้สิบหกนี่ต่อไปนี่
ใช่ล่ะ
เอากันนั่นละตัวเลขที่เฮ็ดแล้วนั่น
นี่บ่ครับ
แมน
คือเหตุหนึ่งมีคอขนาดพี่น้องสิบ่
เอากะมันที่ออกแล้วเออเลขออกแล้ว
โอ้โอ้อันอันอันเลขที่ออกแล้วบ่เนี่ย
แมน
บัดนี้มันสิเป็นอันต่อลงมาสิเป็นของงวดนี้เห็นบ่ครับ
แมน แมนอันนี้คือสูตร
อ๋อครับนี่เป็นสูตร
อ่านี่สูตรเด็ดเลยนี่
เด็ดเลย
อ่าแมน
แต่ว่าก็อยากมาถามมาคุยอยู่แต่ว่าบ่ใครเห็นหน้าปานใดเพิ่นยากนำธุรกิจ
ครับค่ายากนะครับ คนหาของเก่าเนาะลุงของเก่าก็หาของเก่าคือเก่าเด้อพี่น้อง
อ่า
อืม
มื้อนี้เอากันสดๆเลยครับบ่ให้นั่งยืนเลยมื้อนี้ยืนเลยเอาพี่น้องเนาะ
เออ เออ อ่า อ่าเอาเบิ่งเอา
อ่าเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาช่องต่างๆให้เพิ่นเบิ่งนำนะครับ
ทางเดียว เออเบิ่งช่องนี้ก็เบิ่งเอา นี่เด้อ
แปดศูนย์แปดแปดบ่ครับ
แมน
แปดศูนย์แปดแปดแปดห้านาะครับเนาะ
แมนอันนี้การันตีแปดเรื่องวดนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ารับประกัน
เอาแปดศูนย์แปดสามแปดสองนี่เป็นหยังท่าน
แมนนั่นแหละตัวเลขที่จับคู่แล้ว
อ๋อจับคู่มาเรียบร้อยครับท่านผู้ชม
มันจะจับคู่ สองตัวไอ้สูตรเทิงนั่น สองตัว สูตรล่างนั่นสามตัว
ครับ
อ่า
จะมีแปดศูนย์แปดสามแปดสองแล้วอีกสามชุดก็จะเป็นสองสามสองศูนย์ศูนย์สามครับท่านผู้ชม
แมน แมน แมน
ส่วนสามตัวนี้ก็จะมีแปดศูนย์สามแปดสามสองแล้วก็แปดศูนย์สองครับ
นั่นแหละ อ่า อ่า นั่นแหละ
นี่ครับก็เลขชุดนี้ครับผมที่
อ่า
แปดศูนย์แปดแปดแปดห้ากับแมน
ลุง
แมน
อยู่บ่ครับ
ของเก่าเพิ่นได้คำนวณออกมาแล้วครับ
แมน นี่แหละครับ
พอเครื่องข้างบนกับแมนเลย
สองสูตรร่วมได้อนี่
แปดศูนย์แปดแปด
มาครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมมาเบิง สูตรหวยคำนวณของคุณลุงขายของเก่าเพราะว่าเบิงตอนที่คุณลุงจับนั่นรู้สึกว่าจะปวดเสียนเวียนเก้าครับผมเพราะว่าตัวเลขเพิ่นกะเขียนสับสนเนาะอันนี้พอบุญธรรมเพิ่นก็เลยอนุเคราะห์ลอกให้ใหม่ครับไปเบิ่งนับกันเลยครับท่านผู้ชม ตัวเลขที่คุณลุงขายของเก่าเป็นสูตรหวยคำนวณของคุณลุงนี่ออกมางวดนี้จะโดนใจตรงใจของท่านผู้ชมหรือบ่มาครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนับกันเลยครับ
ว่าบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมลงเอ่อเบิ่งโดนแล้ว มาเมื่อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เจอคุณลุงขายของเก่าแล้วเพิ่นก็เฮ็ดสูตรให้ เอาตัวเลขแนวทางมื้อนี้มีหยังแน่ แปดศูนย์แปดสามแปดสอง สองสามสองศูนย์ศูนย์สาม ตัวนี้เป็นเลขเลขบนเนาะพอเทืองเนาะ
แมน
เป็นเลขบนนะคะ
มัน มันก็บ่ได้ว่าบนว่าลานดอกเพิ่นก็เขียนน้ำร่วมกันนั่นล่ะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เพิ่นมาเลขเด่นได้บ้านเด่นล่างตัวใดพอเทืองเด่นล่างอ่านแน่
เด่นล่างนี่เพิ่นให้มาแปดศูนย์ครับแปดศูนย์แปดแปด แล้วก็แปดห้าจะมีเด่นให้เด่นล่างให้อยู่ สามชุดครับผม
ค่ะ
รู้สึกว่าแปดหาเด่นกว่าโม
แปดศูนย์ แม่นบ่
ครับ
แปดห้าเด้อครับตัวสุดท้ายท่านผู้ชม เพิ่นมีศีลนะนะเพิ่นคิดศีลออกเพิ่นก็เลยเขียนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอาจจะเป็นคล้ายๆลายเส้นก็เบิ่งเอาครับเนาะ แปดศูนย์ แปดแปด แปดห้าเด่นล่าง
เพิ่นว่าอั่นตัวเด่นที่สุดคือแปด
ว่าบุญธรรมเด้อว่า เด่นแปดห้า
บ่แม่น บ่แม่นเพิ่นว่า
เด่นแปดหาเลยชัดเจนกว่าโมเลยมีขอบแดงพร้อม
น่า
ท่านผู้ชมเพิ่นว่าตัวเด็ดเพิ่นว่าตัวเด็ดมันก็เลยเน้นสีเด็ดซ้ำๆ
อ่าเห็นบ่ท่านผู้ชม
นะคะแปดศูนย์แปดแปดแปดห้านะคะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าจังสันเอ้าตัวเลขนี่อาจจะเข้าคือเพิ่นว่าเด้อ
อ่ะขอสามตัวนะครับ ขอสามตัว
สามตัวตัวใดแม่บัว
อืม
แม่บัวว่าอย่าให้แม่เว้านะ
แปดศูนย์สาม
ค่ะ
แล้วก็แปดสามสอง ก็แปดศูนย์สอง
สามตัวจะมีแค่สามชุดครับท่านผู้ชม
สามสูตร
สามชุดนะครับแปดศูนย์สามแปดสามสองและก็แปดศูนย์สองครับ อันนี้จะเป็นสูตรหวยคำนวณของคุณลุง
ค่ะ
ของเก่าครับผมเด็ดเด็ดเด้อเพิ่นว่า
เด็ดๆเด้อค่ะท่านผู้ชม
พอบุญธรรมบอกว่าเด็ดเด็ดก็คือแปดหาครับ
แปดห้าเด็ดกว่าหมู่เด่นกว่าหมู่
เอา มีโอกาส
โอ้ยแดงมันเกิ่งนะนะ
แปดห้า
แดงมันครึ่ง
แดงจึงครึ่งอยู่คนนะ
แสดงว่าเจ้าของมาตัวนี้นะบอกง่ายๆซะ
แดงจึงคืน
นะคะแต่ว่าโอ้ยลืมถามลุงอยากถามเพิ่นไม่เด็ดๆเพิ่นเอาเพิ่นเอาตัวใดละเด็ดสุดนี่
กับเพิ่นเด่นให้กับแปด
ฮะ
กันเด็บ
ศูนย์แปดแปดแปดห้านั่นละแมนคือเพิ่นเด่นให้
สามชุดนี่บ่ โอ้เพิ่นเด่นให้สามคู่นี้เนาะ
ครับ
แปดศูนย์แปดแปดแปดห้าเพิ่นว่า เอาถ้าผู้ใดเขามาติดตามรับชมคันมัก ตัวเลขโชคลาภแนวทางของคุณลุงขายของเก่านะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้เจตังคนผู้ไทยเจตังวีตีเด้อท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็เห็นข้างๆให้เอียงเอียงเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
เห็นแต่ด้านข้าง เห็นตัวเลขด้านข้าง
ก็หันไปที่ละหันไป
งาม
หันไปหันไปให้พระเจ้าเบิ่งชัด
เบิ่งครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับผม
ๆมาทางนี้ก็ได้เอ้า
หลักการท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเราทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
ไปทางนี้
ครับท่านผู้ชมครับบัดนี้ก็มาเบิ่งเด้อบัดนี้ขยายให้แล้วครับ สูตรของลุงของเก่านะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ อันนี้เป็นแนวทางเด้อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพิ่นก็จัดมาให้นะครับ ตามสูตรของเพิ่น สูตรนี้เพิ่นก็เด่นมารู้สึกว่าสิเด่นแปดคือทั้งเพิ่นว่านะเนาะ ก็มีแปดศูนย์ แปดสาม แปดสอง สองสาม สองศูนย์ ศูนย์สามนะครับ นี่เลขเด่นเพิ่นนะครับคันเด่นล่างนี่ โดยเฉพาะเลยนะครับสิมีแปดศูนย์ แปดห้า เออแปดแปด แปดห้านะครับแปดศูนย์ แปดแปด แปดห้านะครับกันสำหรับสามตัวนะครับสามตัวนี้ก็จะเป็น แปดศูนย์สามนะครับแปดศูนย์ แปดศูนย์สาม แปดสามสองแล้วก็แปดศูนย์สองนะครับนี่เป็นเลขสามตัวของเพิ่นมีสามชุดนะครับเด้อเด่นล่างของเพิ่นนะครับสำหรับเด่นล่างเด่นบนนี่ก็สามารถไล่ขึ้นไปหากันได้คือเก่านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนเพิ่นว่า สามารถไปได้หมดนะครับพันหนาบสามารถไปได้หมดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อันนี้เป็นสูตรของลุงของเก่านะครับ นี่ครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ นะครับ สูตรของลุงของเก่านะครับดูไว้เป็นแนวทางเด้อนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะสูตรมีความเคลื่อนคลาดเคลื่อนได้ ตัวเลขก็จะมีดังนี้แหละนะครับก็จะมี แปดศูนย์ แปดสาม แปดสอง สองสาม สองศูนย์ ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็เด่นล่างนะครับ
แล้วก็
เด่นล่างให้เน้นๆมานะครับ
เด็ด
แปดศูนย์ แปดแปด แปดห้า แปดสามเออแปดศูนย์ แปดสาม แปดศูนย์สามนะครับแปดศูนย์สามนี่เป็นเลขสามตัวสอง สามชุดนะครับจะมีแปดศูนย์สาม แปดสามสอง แปดศูนย์สองนะครับเป็นเลข สามตัวนะครับ
สามตัวบ่หลายเนาะมีแค่สามชุดเนาะ
มีสามชุดครับมีสามชุดเด่น
มีแค่สามชุด
เด่นกับมีอยู่สามชุดนะครับ
แต่ว่าเลขวัดเด่นล่างนี่มันก็มีตัวคล้ายๆกันกับตัวแถวอยู่ข้างบนอยู่แล้วครับอย่างแปดศูนย์นี่ก็เป็นตัวเดียวกันครับผม
ครับ ครับ ครับผม
จะแปลกแตกต่างกันก็คือมีแปดแปดกับแปดห้าครับ
แปดแปด กับแปดห้าครับ
ฉะนั้นแล้วเฮาก็บ่ว่าล่างว่าบนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
รูดใส่กันเลยครับ
ยกไปใส่กันเลยก็ได้นะครับ
แมน
เมาหมดเลย เพราะว่าไปแล้วห้ามหลับไปแล้วให้กลับมาอย่าไปค้างคืนนะครับ ไปแล้วต้องกลับนะครับ
อืม
โดยเฉพาะแปดแปด แปดแปดไม่ต้องกลับนะครับ ถ้ากลับก็คือกลับไปซื้อใหม่ครับ กลับไปซื้อเพิ่มนะครับ
กลับไปซื้อเพิ่มแม่นบ่บ่พอแม่นบ่
ครับ อ่าพี่น้องก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ นี่เป็นสูตรของลุงของเก่าซึ่งโดนแล้วก็บ่ได้มาเอ่อพบปะกับเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ใครว่างให้นะครับ เพิ่นบ่ใครว่างมาเฮ็ดสูตรให้แต่ว่าสูตรของเพิ่นนี่เข้าประจำนะครับ เข้าประจำตั้งแต่ รู้จักเพิ่นมาเพิ่นก็เฮ็ดสูตรมานี่ก็บ่ใครพลาดนะครับ สิเข้ามาเป็นประจำพี่น้องก็ ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเฮาจะเปลี่ยนโชคลาภของพี่น้องเด้อ
ครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องไอสตาร์ชาแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ไม่แห้งรวยกันสุขสุขคนละครับผมก็คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะ ครับผมอย่าเจ็บอย่าจนมันหมันกันสุขสุขคนงวดของวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม คลิปนี้พอเที่ยงไปละครับ มันหมานกันสุขสุขคนเด้อครับพี่น้อง เป็นหน้าบ้านของเซียนติกครับท่านผู้ชม